กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับ เป็นยังไงอากาศบ้านเฮาหนาวหรือร้อนพี่น้อง หนาวหรือร้อนเนาะทางนั้นนะ ทางนี้มันหนาวเถอะพี่น้องนะครับหนาวแต่เมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ย นะครับเย็นจ้อยจ้อยเลยพี่น้องนะครับ เป็นยังไงพี่น้องเมื่อคืนเนี่ยคงสิมีความสุขกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มีความสุข มีเสียงหัวเราะ และก็รอยยิ้มอยู่เนาะ นะครับในชุดฟันธง พ่อใจดีเนาะพี่น้องเนาะฟันธงตัวเดียวเม็ดเดียวอันเดียวสามสี่พี่น้อง แนวทางออกตัวกลับ <laughs> ออกสี่สามพี่น้อง นะครับ ดีใจพี่น้องดีใจนะครับพ่อใจดีทำสำเร็จพี่น้องหลายงวดต่อหลายงวดต่อมา ทำสำเร็จตลอดให้พี่ให้น้องบ่เสียดายกับ เงินสองร้อยบาทที่เข้ามานะครับ ตัวรูด กะเม็ดเดียวพี่น้องจับคู่กะเม็ดเดียวมีโตกันโตร่องให้ พี่น้องนะครับบ่ผิดหวัง ถ้าพลาดจากพ่อใจดีไปเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ก็ยังรองรับพี่น้องอยู่ไม่เสียใจแน่นอนบอกได้เลยนะครับ มีสปอนเซอร์คุ้มกันอยู่ตั้งหกสำนักพี่น้องนะครับไม่ต้องกลัวคุ้มแน่นอนกับการลงทุน กับ ที่เข้ามาพี่น้องนะครับ พี่น้องบ่ต้องย่านเด้อพี่น้องคุ้มแน่นอนครับผมให้พี่น้องฟ้าวเข้ามาให้มันทันวันศุกร์พี่น้อง ให้มันทันวันศุกร์ฟ้าวเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฟ้าวเข้ามาในกลุ่มชุด วี ไอ พี พี่น้องนะสองร้อยบาทคุ้มเกินคุ้มพี่น้องสิบอกให้นะครับแนวทางน้อยตัว มีตัวฟันตัวเจาะตัวเน้นให้พี่น้องนะครับ เอาพี่น้องครับตัวฟันตัวเจาะตัวเน้น ไอ ดี ไลน์พ่อใจดีได้อพี่น้องเด้อชุด วี ไอ พี ให้พี่น้องเข้าไปในทางไลน์พี่น้องนะครับ ศูนย์ แปดหนึ่ง หนึ่งศูนย์แปดสามหนึ่งเก้าสี่ ย้ำ ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งศูนย์แปดสามหนึ่งเก้าสี่ นี่คือชุด วี ไอ พี เด้อพี่น้องเด้อ นะครับชุดตัวฟันตัวเจาะเข้าไปใน ไอ ดี ไลน์ เด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาพี่น้องครับมาเบิ่งปูอุดรกัน นะครับไปตามต่อปูอุดรพี่น้อง นะครับ วันที่ยี่สิบสี่พี่น้องใส่วันที่ก่อนมันสิหลงสิลืมนะครับเดี๋ยวใส่วันที่ก่อนเด้อ วันที่ วันที่ยี่สิบสี่พี่น้องนะครับ ยี่สิบสี่คือพรุ่งนี้เด้อเพราะว่าพ่อใจดีติดธุระนะครับก็สิลงให้ นะครับก็สิลงให้นี่พี่น้องนะครับ ลงให้ก่อนเน้นๆ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาปู่อุดร นะครับวิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างสองกับแปดนะครับ นี่คือแนวทางของปู่อุดรเด้อ ให้พี่ให้น้องพิจารณานะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะ นะครับมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเด้อ ผู้ใดเป็นแฟนคลับแฟนช่องของปู่อุดรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ยามเพิ่นลงก็สิได้เห็นกันนะพี่น้อง นะครับ แนวทางปู่อุดรกับบ่ขี้ริ้วขี้เลได้พี่น้องกับเขามาเรื่อยๆนะครับเนาะเขาบ้างรุดบ้างเป็นธรรมดาก็ต้องทำใจแหละพี่น้องแนวทางบ่ได้มาง่ายๆเทื่อสิคำนวณเข้าสูตรเข้าหลักพี่น้องเทื่อสูตรสิเข้มแข็งยากเติบอยู่เด้พี่น้องนะครับนี่ล่ะพ่อใจดีก็ถึงบอกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าทำบุญไว้จิตใจเฮาสิได้งดงามนะครับเนาะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับให้จำไว้เด้อนะพี่น้องนะครับกำลังใจนั้นเป็นดีที่สุดนะครับกว่าเพิ่นสิได้มามันเป็นจังไดแบบใดเมื่อยซ้ำใดนะครับ อ่ะพี่น้องครับมาเบิ่งปูอุดรจับคู่เนาะ ปูอุดรจับคู่เด้อ สอง ห้า สอง เจ็ด สองแปด สองเก้า นี่คือแนวทางของปูอุดรจับคู่ให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย แล้วแต่พี่แต่น้องสิพิจารณาเอามักกะจัดคัดกะพานบ่ว่ากันแนวทางมีเข้ามีหลุดให้พี่น้องจำไว้เด้อนะครับบ่มีผู้ใดสิมาการันตีโอ้ยมาแล้วเชื่อข่อยนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ จังสันจังสี่มาล็อกแน่นอนจังสันสี่อย่าไปเชื่อไปทั้งสิ้นพี่น้องมีสูตรแค่นั้นเลขคำนวณเท่านั้นที่จะออกมาพิสูจน์ให้พี่ให้น้องได้เห็นว่าสูตรของเพิ่น ดีซ้ำใดแนวทางของเพิ่นเลขเพิ่นเป็นจังใดนะครับสูตรจังใดคำนวณแบบใดคือออกมาดีแท้คือออกมาเข้มแข็งแท้เข้าทุกงวดสูตรนั่นเป็นสูตรเด่นนะครับให้จำไว้พี่น้องให้ติดตามเพิ่นนะครับ เอาชุดที่สองพี่น้อง แปดศูนย์คำว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามหนึ่งให้กำลังใจนะครับ เพิ่นก็ได้จากเฮาเฮาก็ได้จากเพิ่นอย่าไป คิด อย่าไปคิดสิ่งที่บ่ดีพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเลย มันบ่เสียหายพี่น้องบ่เสียหายนะครับบอกได้เลยบ่เสียหายนะครับ สักวันหนึ่งเฮาก็ต้องอาศัยเพิ่นพี่น้องนะครับขาดเกินมาบุญที่เฮาเคยได้ทำบุญที่เคยเฮาได้ให้เพิ่นเพิ่นก็สิสนองเฮาพี่น้องบ่เชื่อก็ลองเบิ่งนะครับ พี่น้องอย่าไปคิดว่าเพิ่นสิได้ดีคิดว่าเพิ่นสินั่นอย่าไปคิดเด้อนะครับสักมื้อหนึ่งพี่น้องต้องได้อาศัย ไผเพิงพี่น้องยามเฮาตกทุกข์ได้ยากลำบาก บุญนั่นสิซอยเฮาเงินนี่มันเป็นเงินเทวดาเป็นเงินบุญเฮาพี่น้องเป็นเงินที่เฮาเพิ่นสิลองใจเฮาว่าเฮาสิซอยเหลือบ่ซอยเหลือเพื่อนมนุษย์นำกันบ่นะครับ กับสิ่งต่างๆให้พี่น้องเข้าใจกันเอาเองนะครับ ว่าเฮานี่สิเป็นคนจิตใจแบบใด มักซอยเหลือเพื่อนมนุษย์นำกันบ่นะครับ ในยามเป็น แบบนี้นะครับ เพิ่นให้เฮาแล้วครั้งหนึ่ง อืม เจ้าเคยปั่นแจกกินท่านบ่ เออ บ่แม่นได้แล้วกะบ่แจกกินบ่กินบ่ท่านบ่ทำบุญ นะครับเงินนี่เป็นเงินเทวดาเพิ่นมาลองจิตลองใจนะครับเพิ่นลองจิตลองใจเฮาให้เฮาทำบุญทำกุศลให้เฮามีจิตใจบุญกุศลให้เฮามีเงินกินเงินท่านพี่น้องบุญนั่นจังสีสนองได้อพี่น้องเด้อบ่ว่ากับคนยากไร้คนยากจนเด็กพิการหรือว่าพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าอีหยังก็แล้วแต่พี่น้องสิทำบุญได้ทำบุญไปนะครับไปทำไสก็ได้ นะครับถ้าบ่มีมองไปพี่น้อง <laughs> ทำกับพ่อใจดี แฮงได้หลาย <laughs> พี่น้องเนาะเอาอันนี้ก็เป็นความคิดความอ่านของเพิ่นเนาะเอาพี่น้องครับ ปูอุดรนะครับจับคู่เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาได้พี่น้องเด้อ ปูอุดรวิ่งบนล่างสองกับแปดพี่น้องจับคู่สองห้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า แปดศูนย์ แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้าพี่น้องนะครับ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปูอุดรกันหลายๆพี่น้องนะครับเนาะเอาพี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืม ชุด วี ไอ พี พี่น้อง ลาวไทยฮานอยเจาะเน้นเน้นนักนักแขนแขนพี่น้องเดือนละสองร้อยบาทพี่น้องนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ